สวัสดีค่ะค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Dune Prophecy นะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวในจักรวาลของ Dune ซึ่งตอนนี้มีหนังออกมาสองภาคแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อประมาณหมื่นปีก่อนหน้าหนังเรื่อง Dune นะ ก็คือก่อนพอล อาร์เทรดิสจะเกิดนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้เรื่องราวตั้งแต่มนุษย์เนี่ยสู้กับจักรกล เอ ไอ แล้วก็ชนะมาได้เนอะจนเป็นที่มาของการห้ามมีเครื่องจักรกลหรือปัญญาประดิษฐ์ทุกชนิดเลยนะคะ และเราก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิเบเนเจเซริตด้วยนะ ที่จะมีการฝึกเหล่าผู้หญิงเหมือนมาเป็นสมาชิกที่เขาเรียกว่าภาคินีเนาะเราก็จะเห็นแม่ใหญ่คนที่คอยวางแผนการต่างๆ เพื่อความเป็นไปของจักรวรรดิเนาะซึ่งในหนังเนี่ยเขาจะเล่าผ่านเรื่องราวของตระกูลอาร์เทรดิสใช่ไหมคะ แต่ในซีรีส์เรื่องนี้เขาก็จะเล่าผ่านตระกูลฮาคอนเนนบ้างนะ ซึ่งก็จะเป็นสองตระกูลที่ต่อสู้กันมาเหมือนเป็นศัตรูกันมานะคะ ซึ่งก็จะเล่าผ่านตัวละครหลักอย่างสองพี่น้องตระกูลฮาคอนเนน ซึ่งได้เข้าร่วมในลัทธิเบเนเจเซริตซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เสียพี่ชายซึ่งเป็นทายาทของตระกูลไปนะ เธอทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องการที่จะแก้แค้นให้กับตระกูลฮาคอนเนน เนื่องจากว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยตระกูลอาร์เทดิสเนี่ยเป็นตระกูลที่นำทัพไปสู้จนชนะสงครามนะคะ แต่ตระกูลฮาคอนเนนเนี่ยกลับแบบหนีนะ เออ ก็เลยกลายเป็นว่าถูกดูถูกจากเหล่าตระกูลใหญ่บ้านใหญ่ต่างๆ แล้วก็ถูกเนรเทศไปดังดินแดนรกร้างนะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ความแค้นอันนี้มันก็ขับเคลื่อนให้วาเรียฮาคอนเนนเนี่ยเธอได้ฝึกฝน แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงจักรวรรดิโดยใช้ลัทธิของเบเนเจเซริตนั่นเอง ซึ่งซีรีส์เขาก็จะเล่าตัดสลับไปมานะคะ ในช่วงเวลาที่วาเรียเนี่ยเขาได้เป็นแม่ใหญ่อาวุโสแล้วนะ แล้วก็เรื่องราวที่เธอเคยฝึกฝนอยู่ในลัทธินี้ในอดีตนะคะ ก็จะเล่าตัดสลับกันไปเพื่อให้เราเข้าใจตัวละครหลักตัวนี้รวมถึงน้องสาวของเธอก็คือทูล่าด้วยนะซึ่งเรื่องราวเนี่ยเขาก็จะเล่าผ่านตัวละครภัคคินี แล้วก็แม่ใหญ่ซึ่งอยู่ในลัทธิเบเนเจเซริตที่พยายามจะไปชักใยอยู่เบื้องหลังองค์จักรพรรดินะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนอารมณ์การเมืองนิดหน่อยนะ มีความแบบแย่งชิงอำนาจกันประมาณนั้นนะคะ แถมยังมีเรื่องราวประหลาดลึกลับเกิดขึ้นด้วยนะ แน่นอนเรื่องราวในลัทธิเบเนเจเซริตเนี่ยจะมีการฝึกหญิงสาวให้มี skill ที่เป็นแบบเหนือธรรมชาตินิดนึงเนอะ เราก็จะได้เห็นวิธีการที่เขาฝึกฝนเหล่าผู้หญิงเหล่านี้นะคะ และแน่นอนนะว่าบทที่เขาเขียนเนี่ยก็จะมีความแบบว่าซ่อนปมอะไรบางอย่างเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความดูยากนิดนึงเนอะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นไซไฟก็จริง แต่ก็มีความแบบว่า มีความ prophecy เนอะคำทำนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความแบบสายมูผสมสายไซไฟอะไรประมาณนั้นซึ่งงานภาพหรือ production เนี่ยเรียกว่าดีงามเลยทีเดียวนะคือทำได้เลิศมากๆนะคะงานภาพสวยแต่ว่ากิ่งรู้สึกว่าการกำกับและการตัดต่อเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะด้วยเนื้อเรื่องที่มันมีความแบบลึกลับซ่อนเงื่อนเอาไว้อยู่แล้วนะคะมันยิ่งทำให้คนดูอะงงเข้าไปใหญ่เลยโดยเฉพาะสาม episode แรกเนี่ยมันจะมีความงงนิดหน่อยนะเป็นความพยายามจะที่จะซ่อนเงื่อนเอาไว้ของเรื่องในซีรีส์แต่เขาก็ดำเนินเรื่องเนี่ยไม่ค่อยจะกระชับเท่าไหร่มีความแบบเหนื่อยๆนะคะก็เลยต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะสำหรับสาม episode แรกนะคะแต่พอผ่านไปที่ episode สี่ ห้า หกเนี่ยโหเรื่องราวก็เข้มข้นแล้วก็เดือดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเรียกว่าสนุกมากขึ้นเรื่อยๆจนจบเลยนะคะแต่ว่าการจบแค่หก episode เนี่ยดูเหมือนจะไม่พอนะดูเขาจะมีแผนที่จะสร้างซีซั่นต่อด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมีการเฉลยเยอะพอสมควรแต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้เฉลยนะ ก็คิดว่าโปรเจกต์นี้จริงๆแล้วเขาน่าจะอยากทำเป็นหนังมากกว่านะคะดูแล้วเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะกระชับแล้วก็สนุกมากกว่านะส่วนตัวคิดว่าถ้าทำเป็นหนังอ่ะน่าจะ work กว่า ก็เดี๋ยวกิ่งจะมาสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ได้ฟังกันนะว่าเกิดเรื่องราวอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เริ่มต้นมาเลยเนี่ยก็คือสองพี่น้องวาเรียแล้วก็ทูล่าฮาคอนเนนเนี่ย ในวัยสาวเนี่ยก็ถูกไปฝึกฝนกับเหล่าภคินีในลัทธิเบเนเจสริตเนอะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแม่ใหญ่ราเคล่าเนี่ยก็เป็นแม่ใหญ่อาวุโสนะคะซึ่งเธอเนี่ยกำลังจะตาย ก็จะต้องมีคนมาสืบต่อตำแหน่งซึ่งก็มีแคนดิเดตอยู่สองคนก็คือวาเรียฮอคอนเนน กับโดโรเทียนะซึ่งสองคนนี้ก็จะมีบุคลิกที่ต่างกันมีความเชื่อที่ต่างกันนะคะอย่างโดโรเทียเนี่ยเธอก็จะมีความยึดถือคุณธรรมนะมีความหัวโบราณนิดหน่อยแต่แม่ใหญ่เนี่ยเธอชอบวาเรียมากกว่าเนื่องจากว่าแม่ใหญ่ราเคล่าเนี่ยมีแผนการที่จะส่งภคินีเนี่ยไปแทรกแซง เพื่อที่จะเป็นคนที่กำหนดความเป็นไปของจักรวรรดินะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีทุกอย่างรวมถึงเทคโนโลยีต้องห้ามอย่าง เอ ไอ ด้วยนะคะเพื่อที่จะหาข้อมูลในดัชนีสืบวงวานนะหาคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะไปมีผลต่อจักรพรรดิในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในจักรวรรดินะ แน่นอนว่าเธอตายไปก่อนที่แผนมันจะสำเร็จเธอก็ต้องการผู้สืบทอดที่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จก็เลยเลือกวาเลียนะคะเพราะว่าวาเลียเนี่ยเธอไม่สนวิธีการนะว่าจะถูกหรือผิดแต่ขอให้แผนของเบเนเจสริตเนี่ย มันสำเร็จเท่านั้นซึ่งแน่นอนโดโรเทียซึ่งซึ่งยึดถือคุณธรรมมากเกินไปเนี่ยก็โดนวาเลียซึ่งมีความทะเยอทะยานมากกว่าเนี่ยฆ่าตายนะเราจะได้รู้นะคะว่าไอ้เสียงสองเนี่ยที่เป็นเสียงที่สามารถสั่งจิตใจคนได้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากวาเรียฮอคเนนนั่นเองนะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ใช้เสียงสั่งให้ผู้คนที่เป็นฝ่ายโดโรเทียเนี่ยฆ่าตัวตายนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการเมืองที่โหดสุดๆในลัทธิเบเนเจสริตเลยนะแม่ใหญ่ทุกคนที่อยู่ฝั่งโดโรเทียเนี่ยก็ตายหมดนะคะก็จะเหลือแต่คนที่มาเข้ากับฝั่งวาเรียแล้วก็ทูล่านะและเมื่อวาเรียได้ขึ้นเป็นแม่ใหญ่อาวุโสนะคะเธอก็ดำเนินตามแผนการต่อไป ซึ่งก็คือการแต่งงานของลูกสาวจักรพรรดิฮาวิโคนะ ซึ่งลูกสาวจักรพรรดิเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในภคินีนะคะได้มาฝึกฝนกับลัทธิเบเนเจเซริตนะแต่ว่างานแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเจ้าบ่าวเนี่ยดันตายไปซะก่อนและก็มีสาเหตุมาจากทหารของจักรพรรดิคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยรอดตายมาจากดาวอาราคิสเขาเนี่ยอ้างว่าเขารอดตายมาจากเจ้าหนอนยักษ์นะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีพลังพิเศษขึ้นมานะซึ่งพลังนี้แหละเขาเนี่ยใช้ฆ่าแม่ใหญ่คาชาซึ่งเป็นแม่ใหญ่ที่ถูกส่งมาคอยตัดสินความสัตย์ให้กับจักรพรรดิกลายเป็นว่างานแต่งก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ แผนของเบเนเจเซริตเนี่ยชะงักไปนะทำให้วาเลียเนี่ยจะต้องเข้ามาสืบนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ใหญ่คาชาถึงตาย ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ชื่อว่าเดสมอนด์ฮาร์ตนะคะซึ่งเขาเนี่ยถูกหนุนหลังโดยเมียของจักรพรรดิเนื่องจากเมียของจักรพรรดิเนี่ยไม่ชอบเหล่าภคินีนะที่คอยมาบงการจักรพรรดิหรือสามีของเธอนะคะก็เรียกว่าเป็นการเมืองในบ้านในครอบครัวนี่แหละนะซึ่งเมื่อแม่ใหญ่วาเลียเนี่ยมาทำหน้าที่แทนแม่ใหญ่คชาเนี่ยนะคะ เธอเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าเดสมอนด์ฮาร์ตเนี่ยมีพลังบางอย่างที่สามารถต้าน skill ของเหล่าแม่ใหญ่ได้โดยเฉพาะการใช้คำสั่งเสียงที่เธอมีนะปกติเนี่ยเธอสั่งได้ทุกคนเลยนะคะแต่ว่ากับเดสมอนด์ฮาร์ตเนี่ยกลับไม่เป็นผลนะเธอก็เลยให้ทูล่าเนี่ยจัดการสืบนะคะว่าผู้ชายคนนี้มีพลังอะไรแล้วทำไมถึงสามารถที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยตายได้แล้วลักษณะการตายก็คือเหมือนถูกเผาข้างในมานะคะซึ่งแน่นอนด้วยความขัดกันของเมียจักรพรรดิกับทางด้านลัทธิเบเนเจสริตเนี่ยมันก็ทำให้จักรพรรดิเนี่ยดูจะโน้มเอียงไปทางเดสมอนด์ฮาร์ตมากกว่าเพราะว่าเขาเชื่อว่าเดสมอนด์ฮาร์ตเนี่ยเป็นทหารที่มีความจงรักภักดีนะแล้วก็แถมมีพลังที่เหนือกว่าแม่ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งโทล่าเองที่อยู่ในสถาบันเนี่ยเขาก็พยายามให้ภคินีคนหนึ่งชื่อว่าไลลาซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อสายของแม่ใหญ่ราเคล่านะพยายามตามหาข้อมูลบางอย่างจากแม่ใหญ่ราเคล่าที่ตายไปแล้วนะคะซึ่งฉากนี้เนี่ยก็จะมีความแบบ ผสมสายมูสายวิทยาศาสตร์แบบล้ำๆอะไรไปด้วยนะก็จะมีความแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามที่จะไปตามหาแม่ใหญ่ลาเครล่าเหมือนตามหาวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเธอเนี่ยกลับหาทางกลับไม่ได้นะคะก็เลยต้องตายแต่ทูล่าเนี่ยก็หาทางที่จะรักษาชีวิตเธอเอาไว้นะ ซึ่งพอเธอตื่นมานะคะกลับกลายเป็นว่า จิตใจจิตวิญญาณของเธอเนี่ยไม่ใช่ตัวตนของเธอแต่เป็นของแม่ใหญ่ราเคล่านะก็เหมือนวิญญาณเข้าร่างอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งแม่ใหญ่ราเคล่าเนี่ยพอฟื้นมาในร่างของลูกสาวนะก็พยายามที่จะ สืบต่อจนรู้ว่าการตายแปลกประหลาดเนี้ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะซึ่ง skill ของเหล่าแม่ใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะต้านได้นะคะแต่ว่าต้องใช้พลังอย่างมากนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเรามันจะมีความกลัวนะคะแม้แต่เหล่าภคินีที่ถูกฝึกจิตใจมาอย่างดีเนี่ยก็ยังมีความกลัวอยู่นะแล้วเชื้อไวรัสเนี้ยมันก็จะยิ่ง ทำได้ดีเมื่อคนตกอยู่ในความกลัว ทางด้านจักรพรรดิฮาวิโคเนี่ยเขาก็ได้จัดการประชุมขึ้นมานะคะ โดยเหล่าบ้านใหญ่หรือ Great House หรือตระกูลใหญ่ๆเนี่ยก็มาต่างมาประชุม ซึ่งทางด้านวาเลียเองเนี่ยเมื่อถูกจักรพรรดิเขี่ยทิ้งเนี่ยเธอก็พยายามที่จะไปขอให้ญาติของเธออย่างบารอนฮาโคเนนเนี่ยถามคำถามจักรพรรดินะเพื่อกล่าวโทษ เดสมอนด์ฮาร์ตนะคะว่าฆ่าคนตาย ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยครูสอนดาบขององค์หญิงอีเนสที่มีชื่อว่าเคราน ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนแอบมีใจให้กันและกันนะคะ เราจะได้รู้ว่าครูสอนดาบของเขาอย่างเครานเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนของตระกูลอาร์เทรดิสและเป็นกลุ่มกบฏที่ต้องการโค่นล้มจักรพรรดินะแต่ยังไม่ทันได้ทำตามแผนนะคะเดสมอนด์ฮาร์ตเนี่ยก็จัดการ เผาเหล่าตระกูลบ้านใหญ่ที่ตั้งข้อสงสัยกับจักรพรรดินะเรียกว่าเผาตายต่อหน้าตระกูลใหญ่ๆทั้งหมดในที่ประชุมเลยนะคะโอ้โห ฉากนี้เรียกว่าโหดจัดๆคือใครคิดจะมาต่อต้านจักรพรรดิเนี่ยจะต้องโดนเดสมอนด์ฮาร์ตนะซึ่งทางด้านวาเลียเนี่ยเธอก็เลยเปลี่ยนแผนนะมาใช้ภคินีซึ่งเธอเนี่ยเคยส่งไปเป็นเหมือนเมียน้อยก็คือไปหาจักรพรรดิเพื่อทำให้จักรพรรดิเนี่ยเปลี่ยนใจมาเข้าข้างทางฝั่งแม่ใหญ่ซึ่งเดสมอนด์เนี่ยเขาก็จับเครานได้นะคะว่าเป็นกบฏนะก็เลยจับมาขังคุกเอาไว้ แต่เรื่องเนี่ยมันก็ยุ่งอีลุงตรงนางตรงที่ว่าองค์หญิงอีเนสเนี่ยเธอก็รักเครานนะคะ แล้วก็เชื่อใจนะและไม่เห็นด้วยกับพ่อเธอมากๆเลยที่ใช้เครื่องจักรสังหารอย่างเดสมอนด์นะเธอก็เลยพยายามที่จะไปช่วยเครานแต่ปรากฏว่าแม่ของเธอเนี่ยดันรู้นะคะว่าลูกสาวจะทำการนี้ ก็เลยจัดการจับลูกสาวตัวเองเอาไว้นะโอ้โหคือเรียกว่าเธอเนี่ยมีความแค้นสามีของตัวเองนะที่ไปมีชู้กับแม่ใหญ่นะคะแล้วลูกตัวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภคินีด้วยนะ ก็เลยจับตัวลูกสาวเอาไว้ วาเลียเนี่ยก็เลยต้องจัดการเปลี่ยนแผนนะคะโดยที่มีแผนที่จะฆ่าจักรพรรดิฮาวิโคซะนะคือไม่ต้องการเอามาเป็นพวกแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งฮาวิโคเนี่ยพอเขารู้ตัวว่าตอนนี้ไม่มีใครเอาเขาแล้วนะ <laughs> คือเมียก็ไม่เอานะคะ แถมแม่ใหญ่เนี่ยก็ไม่เอาแล้วนะก็คือวางแผนจะสังหารเขาสุดท้ายเขาก็เลยจัดการฆ่าตัวตายนะโอ้โห เรียกว่าบทบาทของจักรพรรดิฮาวิโคเนี่ยช่าง อ่อนแอภายในเหลือเกินนะภายนอกดูเหมือนเข้มแข็งดูเหมือนมีอำนาจทุกอย่างนะคะแต่ภายในจิตใจเนี่ยอ่อนแอมากต้องได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะพอรู้ตัวว่าไม่มีใครอยู่ข้างตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายซะงั้น ซึ่งเราก็จะได้รู้นะว่ากลุ่มกบฏเนี่ยจริงๆแท้จริงแล้วเนี่ยทางเบเนเจสริตเนี่ยส่งภคินีไปแฝงตัวเอาไว้นะคะก็เป็นเหมือนแผนของแม่ใหญ่วาเลียนั่นแหละนะ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจะมีสองฝ่ายสู้กันแล้วนะคะจากสามฝ่ายตอนนี้ก็มีเหลือแค่ เมียของจักรพรรดิกับทางฝั่งเบเนเจสริตนะซึ่งเบเนเจสริตเองนะคะก็เจอเรื่องราวของตัวเองเหมือนกันนะเนื่องจากว่า พอแม่ใหญ่ราเควล่าเนี่ยเข้าร่างของไลล่าแล้วใช่ปะพอออกไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าแม่ใหญ่โดโรธี แม่ใหญ่โดโรธีที่ตายไปเพราะวาเลียฆ่าเนี่ยก็กลับมาเข้าร่างไลล่านะคะแล้วก็เปิดเผยความจริงนะว่าแม่ใหญ่วาเลียกับแม่ใหญ่ทูล่าเนี่ยจัดการฆ่าแม่ใหญ่ทุกๆคนนะคะก็เลยเปิดโปงให้กับเหล่าภคินีทุกคนในเบเนเจสริตได้รู้โอ้โหเรียกว่าเรื่องเนี่ยมันโคตรอีลุงตุงนังเลยนะ คือแบบเขียนบทได้กาวสุดๆนะคะแต่ก็เออสนุกดีนะซึ่งทางทูล่าเนี่ยเธอก็สืบจนรู้นะคะว่าเดสมอนด์เนี่ยเป็นลูกของเธอก็จะมีการเล่าเรื่องราวย้อนไปสมัยก่อนนะคะสมัยทูล่าสาวๆเนี่ย เธอก็เหมือนถูกกดดันจากพี่สาวของเธออย่างวาเลียที่มีแรงแค้นต่อตระกูลอาร์เทรดิส เธอก็เลยไปเหมือนแทรกซึมแล้วก็ไม่มีอะไรกับคนตระกูลอาร์เทรดิสนะซึ่งเธอก็จัดการฆ่าหมดเกลี้ยงทั้งตระกูลเลยนะคะรวมถึงคนรักของเธอด้วยซึ่งเธอเนี่ยก็ดันมีลูกกับเขานะซึ่งลูกชายของเธอเนี่ยก็คือเดสมอนด์ฮาร์ตนั่นเองนะคะคือตอนแรกเนี่ยเธอกับวาเลียตั้งใจจะเลี้ยงเดสมอนด์ฮาร์ตแต่เธอไม่ไว้ใจพี่สาวของเธออย่างวาเลียนะเธอก็เลยส่งลูกของเธอเนี่ยออกไปก็กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ก็คือลูกของตระกูลอาร์เทรดิสกับตระกูลฮาโคเนนนะซึ่งเป็นตระกูลที่เป็นศัตรูกันนะคะนี่คล้ายๆกับพอลอาร์เทดิสเลยนะเอออันนี้คือแบบมาแนวเดียวกันหนังเลยนะคะคือมาเฉลยทีหลังนะว่าเป็นคนที่มีทั้งสองสายเลือดซึ่งแน่นอนนะทางวาเลียเนี่ยเธอก็ได้จัดการไปช่วยเครานกับองค์หญิงอีเนสออกมาแล้วก็ช่วยพาเดินทางหนีนะคะแต่เดสมอนด์เนี่ยก็มาตามจนเจอนะทางด้านวาเลียเนี่ยก็เลยอยากจะลองของดูสักหน่อยนะคะว่าจะสู้กับเดสมอนด์ได้หรือเปล่านะซึ่งเธอเนี่ยก็ถูกแผดเผาไอไวรัสเนี้ยมันก็จัดการเธอนะแผดเผาเธอจากข้างในแต่ว่าโชคดีที่ทูล่าเนี่ยเดินทางมาหาวาเลียแล้วก็ได้บอกว่าต้องพยายามขจัดความกลัวจนเธอเนี่ยสามารถที่จะสู้พลังของเดสมอนด์ได้นะคะโอ้โห ทำให้เธอรู้ว่าเดสมอนด์เนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยสามารถปล่อยเชื้อไวรัสแบบนี้มาได้เนี่ยเพราะว่ามีคนบางกลุ่มติดเครื่องจักรสังหารบางอย่างเอาไว้ที่ตาของเขานะคะทำให้เหมือนแบบเขาสามารถปล่อยไวปลดปล่อยไวรัสออกมาจัดการกับคนคนนั้นได้นะซึ่งตอนที่วาเลียพยายามที่จะไปจัดการเดสมอนด์เนี่ยทูล่าก็ใช้เสียงสั่งให้หยุดนะเพราะว่าเป็นลูกของเธอเธอก็เลยขอวาเลียเอาไว้คือขอชีวิตลูกของเธอเอาไว้นะสุดท้ายวาเลียก็เลยเดินทางไปพร้อมกับเครานแล้วก็องค์หญิงอีเนสเดินทางมาที่ดาวอาราคิสนะคะซึ่งก็เป็นที่อยู่ของศัตรูของพวกเขานั่นเองนะ ส่วนทางด้านทูล่าเนี่ยเธอก็โดนเดสมอนด์สั่งจับตัวไปขังนะคะคือเดสมอนด์เนี่ยก็ได้เจอกับแม่แท้ๆของตัวเองนะแต่ว่าวาเลียเนี่ยก็ช่วยชีวิตเขาไว้นะคะดังนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเธอแค่จับไปขัง แล้วเรื่องราวก็ตัดจบไปนะโอ้โห เรียกว่าจบจบแบบเฉลยปมเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็มีความค้างคายังไม่เฉลยทั้งหมดนะ คือเรายังไม่รู้นะคะว่าตกลงใครกันแน่ที่ตั้งใจจะทำลายแผนการของเบเนเจเซริตนะ แต่ที่รู้ๆนะคะ คนที่ต้องการทำลายแผนการเนี่ยอยู่ที่ดาวอาราคิสนะ ซึ่งดาวอาราคิสเนี่ยมันก็มีพวกเฟรเมนอยู่แล้วเนอะซึ่งเขาก็ต่อสู้กันเป็นปกติ ทำให้กิ่งคิดว่าเฮ้ยมันหรือว่ามันจะเป็นจักรกลของกลุ่มเฟรเมนหรือเปล่า ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่นะ แต่อันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้เขายังซ่อนเรื่องราวเอาไว้อยู่นะ แล้วกิ่งเข้าไปดูใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ย เหมือนจะมีซีซั่นสองด้วยนะคะ คือเขาเขียนเอาไว้แล้วนะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะว่า feedback สำหรับเรื่องนี้มันผลตอบรับดีแค่ไหนสำหรับคนดู ซึ่งเท่าที่กิ่งเข้าไปเช็คในเว็บ Rotten Tomato เนี่ย ก็ได้คะแนนเรียกว่ากลางๆนะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับความรู้สึกของกิ่งหลังจากดู กิ่งรู้สึกว่าเริ่มเรื่องเนี่ยมันมีความเอื่อยพอสมควรเลยนะ แล้วก็เรื่องราวค่อนข้างจะดูยากนะคะ แล้วการตัดต่ออะไรแบบเนี้ยคือไม่ค่อย smooth เลยนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่โชคดีที่ production เนี่ยมันเลิศมากๆนะคะ งานภาพต่างๆมันดีงามนะ มันก็เลยทำให้ดูแบบเอออลังการ แล้วโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยมันเริ่มจะสนุกมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าซีซั่นสองเนี่ยทำออกมาได้กระชับกว่านี้กิ่งคิดว่ามันน่าจะออกมาดีเลยทีเดียวนะ ก็ยังรู้สึกอยากจะติดตามต่อนะคะ ใครชอบซีรีส์แนวแนวลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะ เรื่องนี้ก็จะมีความแบบตึงแบบตึงจัดๆเลยนะคะ แล้วก็โหดสุดๆเลย <laughs> คือไม่ไม่แทบจะไม่มีอารมณ์ขันเลยอะตึงมากๆ ตึงยิ่งกว่า House of the Dragon อีกนะ <laughs> ถ้าใครชอบแนวแนวนี้นะคะ แนวแนวตึงๆแบบนี้ โทนการเมืองแย่งชิงอำนาจเนี่ย ก็น่าจะชอบซีรีส์เรื่องนี้นะ แต่ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะคะ ว่าครึ่งแรกมันจะมีความแบบว่าเหนื่อยๆหนืดๆหน่อย ก็ใครดูเรื่องนี้มาแล้วนะคะ รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ แล้วกิ่งนะคะ ก็จะหาหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยมารีวิวแล้วก็คุยสปอยให้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ